แสดงมาบอกว่าอย่าตามมาไง ตามฉันมาไม่ได้
รอพ่อก่อนสิดาวดี
ดาวดี
มานี่เร็วมานี่เร็ว ทางนี้
พวกอีหมาตามเกวียน นี่มันอะไรกัน
เออท่านพ่อครับ
สเลมาน
ครับ
มีอะไร
เออ
ไม่มีอะไรครับก็คือ
เออเออท่านพ่อ
อ่า
เออท่านพ่อคะ คือดาวดีทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามหาท่านพ่อตั้งนานแน่ ท่านพ่อไปไหนมาคะ
กูไปกินที่ศาลเจ้ามานะสิ
โอ้โหกินของฟรีซะด้วย
เมื่อกี้หนูเล่นเต่ากับกระต่ายอะพ่อวิ่งเล่นกัน
ไอ้เมิร์ฟ
นะฮะ
มึงบอกมาเลยเมียมึงใช่ไหมอีเนี่ย
น่ารักเหลือเกินอย่าสักไม่เลือกเลยนะมึง
ติดคุกสามปีเพิ่งออกเนี่ย
สเลมาน
ครับ
รู้จักกันแล้วเหรือกับดาวดี
รู้จักแล้วครับท่านพ่อ แต่ยังไม่คุ้นเท่าไหร่
ดาวดีเป็นบุตรีคนเดียวของพ่อสำคัญที่สุด มียศตำแหน่งเป็นถึงแม่ห้ามนางหวงกฎกบินวางตั้งไว้ด้วยว่าแม่ห้ามนางหวง ชายใด ห้ามร่วงละเมิด แม้แต่วาจา แต่ต้อง แม้เพียงปลายก้อย หรือยืนคุยเรียกรวบกระดานแผ่นเดียว มันจะต้องได้รับโทษานุโทษ ความนี้เจ้าไม่รู้ พ่อจะถือว่าเจ้าไม่ผิด
ครับท่านพ่อ
แต่อย่าให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกนะดาวดี
ค่ะท่านพ่อ
ราองค์หญิงเทพชยามากี่วัน
เจ็ดวันค่ะท่านพ่อ
อยู่ได้กี่วันแล้ว
สามวันค่ะ
เก็บข้าวของเท่าที่จำเป็น กลับเข้าวัง วันนี้และเดี๋ยวนี้เลย
เออ